สวัสดีครับสมาชิกหวยฮานอยหวยลาวหวยไทยทุกท่านนะครับ พิเศษวันนี้นะครับผมมีแนวทางหวยฮานอยงวดประจำวันที่สิบเจ็ดนะครับ สิงหาคมหกสี่นะครับ จะเป็นแนวทางในการคำนวณตัวเลขนะครับสามหน่อยเลยนะครับ มีนอยพิเศษนอยปกตินอย VIP นะครับจะรวมในชุดเดียวเลยนะครับ สายรูทสุดปังนะครับช่วงนี้ เข้าตลอดเลยนะครับ เลขวิ่งเลขเด่นนะครับ ซึ่งผมก็ได้คำนวณไว้แล้วนะครับ ทั้ง พิเศษ VIP และ ปกตินะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะคัดให้เน้นๆเลยนะครับสำหรับงวดวันพรุ่งนี้นะครับ วันที่สิบเจ็ด ตัวเด่นก็จะมี หนึ่งเก้า เก้าหนึ่ง แปด สอง สอง แปด หก หนึ่ง หนึ่ง หก ตัวกันนะครับตัวกัน กันก็จะมีอีกสาม สามตัวนะครับไปกลับก็จะหกตัวนะครับ ก็จะมี สามแปด แปดสาม แปดหก หก แปด ห้า เก้า เก้าห้า จะประมาณนี้นะครับ เป็นเลขหกชุดนะครับไปกลับก็สิบสองตัวนะครับ หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง แปดสองสองแปด หกหนึ่งหนึ่งหกนี่คือเป็นตัวเน้นนะครับ นี่ตัวกันนะครับชุดกันนะครับสามแปดแปดสาม แปดหกหกแปด ห้าเก้าเก้าห้านะครับ เด่นหก วิ่งแปด อย่าลืมนะครับสายวิ่งสายรูทนะครับ สายวิ่งสายรูดอย่าลืมนะครับ เข้าทุกงวดนะครับ ผมจะย้ำบ่อยๆนะครับ เพราะว่ามันเข้าตลอดครับ สำหรับงวดนี้นะครับเป็นแค่แนวทางในการคำนวณตัวเลขนะครับ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับสำหรับงวดนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ โชคดีทุกท่าน สวัสดีครับ